สวัสดีครับตัวอย่างมังกรหยกเวอร์ชั่นเซียวจ้านออกมาแล้ว เห็นว่าจะฉายตรุษจีนปี 2025 ก็น่าจะสักวันที่ 29 มกราที่เมืองจีนนะ แต่ว่าของไทยเนี่ยจะได้ดูหรือเปล่าที่ช่องทางไหนอันนี้ต้องรอลุ้นเอา ในคลิปนี้เราจะมาช่วยกันดูว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเวลาที่มีหนังที่ทำจากนิยายกิมยงเนี่ยจะต้องมีประเด็นพูดถึงว่าทำไมมันไม่ตรงนิยาย แล้วผมก็จะต้องมาอธิบายซ้ำๆอยู่ร่ำไปว่าเวลาทำภาพยนตร์เนี่ยเป้าหมายเขาจะไม่ได้ต้องการให้มันตรงนิยายอยู่แล้ว บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะผู้กำกับอย่างฉีเคอะชอบทำหนังต่างจากนิยายมาก แต่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับผู้กำกับให้เป็นคนอื่นทำมันก็จะต่างอยู่แล้วแหละ คือเวลาทำหนังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการเล่าในอีกมุมมองหนึ่งหรือว่าเป็นการดึงบางส่วนบางฉากจากในเรื่องเนี่ยเอามาขยาย หรืออาจจะเป็นแค่การเอา character หรือว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมาใช้ ดังนั้นการที่มันจะไม่ตรงนิยายเนี่ยมันคือเรื่องปกติ และในเรื่องนี้จากตัวอย่างที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยว่ามันจะเน้นไปในทางสงครามแบบเน้นๆเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสงครามเนี่ยจะเป็นสงครามตอนไหน ถ้าเป็นสงครามปกป้องเมืองเซียงหยาง มันก็ต้องเป็นท้ายภาค2ใช่ไหมตอนนั้นกุ้ยเจ๋งก็ควรจะต้องอายุสัก50กว่าแล้วสิ แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาไม่ต้องทำให้มันตรงนิยายอยู่แล้ว ดังนั้นไทม์ไลน์จะเป็นยังไงพระเอกจะอายุเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก เรื่อง character ก็เหมือนกันอาจจะไม่ต้องตรงนิยายเป๊ะก็ได้ เอาแค่ให้มันได้กลิ่นอายมาหรือว่าให้มันดูดีก็พอ ซึ่งผมเนี่ยรอดูมานานนะว่าเซียวจ้านตอนที่เป็นก๊วยเจ๋งเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้จะทำคลิปพูดถึงทีเนี่ยก็จะต้องเอาภาพจากเรื่องอื่นเนี่ยมาใช้แทน แต่ว่าตอนนี้ได้เห็นแล้ว คิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับผมนะผมว่าดูดีนะ คือดูเป็นนักรบได้แล้วก็ดูแบบลุยๆ มันมีความเป็นก๊วยเจ๋งตรงที่ลุคที่ออกมาเนี่ยมันแบบดูมีความซื่อตรง ไม่ได้ติดแอคแล้วก็ไม่ได้ดูแบบเป็นเจ้าแผนการอะไรแบบนั้น อันนี้คือเท่าที่เห็นนะ ส่วนประเด็นว่าจะต้องเป็นคนที่โง่สมองทึบ ผมว่าเขาอาจจะตัดออกไปก็ได้ เอาแค่เป็นคนสัตย์ซื่อก็น่าจะพอ และเรื่องที่ว่าหล่อเกินบทไปหรือเปล่า ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอก เพราะว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้มันก็หน้าตาดีทั้งนั้นแหละ และจากตัวอย่างที่ออกมามันก็แบบเซอร์ๆใช่ไหมไม่ใช่ออกมาแบบหน้าขาวผ่อง ซึ่งจริงแล้วในนิยายมันก็ไม่ได้บอกว่าก๊วยเจ๋งจะต้องไม่หล่อนะ แค่ว่ามันมีตัวละครอื่นที่หล่อกว่า แต่เวอร์ชันนี้อาจจะไม่ได้มีเอี้ยคังหรือว่าเอาเอี้ยงเค้กก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือถ้ามีเนี่ยผมเดาว่าก็น่าจะมาแบบเป็นตัวประกอบ น่าจะไม่เด่นแหละ ส่วนนางเอกอึ้งยงก็แสดงโดยจวงตาเฟยโผล่มาแวบหนึ่ง เรื่องความสวยเนี่ยแล้วแต่คนชอบ ผมดูภาพจากตอนที่มาเที่ยวไทยเนี่ยก็น่ารักดีนะ ส่วนบทบาทผมเดาว่าก็น่าจะน้อยมั้ง เพราะว่าเรื่องมันน่าจะไปเน้นที่สงคราม ไอ้ฉากปลอมตัวเป็นขอทานเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ เพราะว่าคนน่าจะดูกันเบื่อแล้วมั้ง มันมาทุกเวอร์ชันเลยอะและ character ก็อาจจะไม่ใช่แนวเด็กๆซนๆแสบๆ มันน่าจะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อันนี้เดานะจากภาพที่เห็นน่ะ แล้วก็แปลกใจนิดนึงนะจากในภาพเนี่ยมันจะมีอาวุธใช่ไหมแต่มันดูจะไม่ใช่ไม้ตีสุนัขมันดูเป็นเหล็กๆอ่ะมันมีด้ามจับด้วย แล้วก็ดูไม่ใช่อาวุธประจำตัวอึ้งยงด้วยถ้าเป็นอันนั้นมันจะแบบสั้นๆก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะส่วนผู้หญิงอีกคนอันนี้องค์หญิงหัวเจิงแสดงโดยจางเหวินซินมาดเนี่ยดูเป็นนักรบมากเลยดูแบบเข้มแข็งไม่แน่ว่าบทเนี่ยอาจจะพอๆกับอึ้งยงก็ได้นะเวอร์ชันนี้เพราะว่ามันจะเน้นการรบใช่ไหม ทีนี้ถ้าพูดถึงแนวการรบแนวสงครามเนี่ยแล้วไอ้พวกวรยุทธ์พวกกำลังภายในเนี่ยมันจะยังมีอยู่หรือเปล่า คือจากตัวอย่างเนี่ยผมก็จะเห็นว่ามันก็มีฉากโชว์พลังอยู่นะหรืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้เห็นพวกจอมยุทธสี่ทิศคนนี้คือพิปจิมอาวเอียงฮงผมว่าดูไม่ค่อยโดดเด่นนะคือตอนแรกเนี่ยผมดูไม่ออกด้วยซ้ำแต่ว่าพอดีไปดูคลิปของคนจีนแล้วก็ใช้แอปแปลภาษาเอาถึงได้รู้ว่านี่คืออาวเอียงฮงส่วนคนนี้อันนี้โดดเด่นเลยยาจกอุดรอ้างชีกงแสดงโดยหูจุนก็คือเฉียวฟงเวอร์ชั่นปี 2003 เรียกได้ว่าเมื่อ 20 ปีก่อนรับบทเป็นประมุขพรรคยาจกผ่านมา 20 ปีก็ยังเล่นเป็นประมุขพรรคยาจกเหมือนเดิมแต่ว่ามาจากคนละเรื่อง ดูจากลุคที่ออกมาผมว่าหมวกมันแปลกๆนะมันมีกลมๆแดงๆมันก็ดูประหลาดอยู่แต่ก็เด่นดี เรื่องพรรคยาจกผมว่าน่าจะมีบทบาทเยอะเพราะว่าธีมของเรื่องเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเน้นว่าไม่ต้องเป็นยอดฝีมือทุกคนก็สามารถจะเป็นวีรบุรุษได้อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นอิเต็งใต้ซือโผล่มาแวบหนึ่งน่าจะกำลังใช้ดัชนีเอกสุริยัน ว่าแต่ว่าใครเป็นอึ้งเอซซืออันนี้ผมไม่เห็นนะจริงๆแล้วมีอีกหลายตัวละครที่ผมไม่แน่ใจว่าคือตัวละครไหนแต่นั้นก็ช่วยๆกันดูนะแล้วก็มาคอมเมนต์ได้ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเตมูจินหรือว่าเจงกิสข่านและอันนี้น่าจะเป็นเจ็ดประหลาดกังดำหรือเปล่า เรื่องพวกวรยุทธ์เนี่ยก็มีความอลังการอยู่นะแบบว่ามีการปล่อยพลังเสียงมาโจมตีคนปลิวได้ดังนั้นก็จะมีความเวอร์อยู่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฝ่ามือพิชิตมังกร มันก็ดูอลังการมากเลยออกมาเป็นแบบเปลวไฟ แต่ผมเดาว่ามันน่าจะไม่ใช่การพ่นไฟออกมาจากมือไม่งั้นมันจะดูแฟนตาซีเกินไปน่าจะเป็นกองไฟแถวๆนั้นแหละแล้วก็ใช้ลมฝ่ามือควบคุมเอาซะมากกว่าเพราะว่าถ้าใช้มือเสกไฟออกมาได้หรือว่าเสกมังกรออกมาเป็นตัวๆเนี่ยผมว่ามันจะหลุดธีมหนังสงครามมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนไอ้ที่บินฝ่ากองทัพไปอันเนี้ยผมดูไม่ออกว่าใครนะแต่ว่ามันดูเท่ดีอันนี้เป็นฉากเคลี้ยงโล่ตอนดูครั้งแรกเนี่ยผมดูว่าเฮ้ยมีกิมลุ้นจากภาค2ด้วยเหรอที่ใช้จักรทองเป็นอาวุธน่ะแต่ว่าดูจากเสื้อผ้าแล้วไม่น่าใช่นะเพราะว่ากิมลุ้นจะต้องเป็นนักบวชมองโกหรือไม่ก็ลามาทิเบตและนี่มันก็ไม่ใช่จักรทองไม่ใช่ฉาบด้วยน่าจะเป็นโล่มากกว่าก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครไหน ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมก็ลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ดูแล้วรู้สึกยังไงก็มาพูดคุยกัน ส่วนความเห็นผมนะ ผมดูฉากสงครามเนี่ยมันอลังการดี มันดูแบบว่าใช้คนเยอะใช้ฉากใหญ่ ถ้าใครชอบแนวเนี้ยน่าจะถูกใจ ส่วนคนที่ชอบแนว yodyut แนวกำลังภายใน อันนี้ผมคิดว่าอาจจะมีไม่เยอะมากนะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเดาเอา ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันใครดูแล้วคิดว่ามันน่าดูหรือเปล่า หรือว่าดูแล้วก็เฉยๆ หรือว่าไม่น่าดู แล้วก็มีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แต่ถ้าผมหลงลืมอะไรไปมองอะไรผิดไปก็ช่วยกันแก้ได้ เรื่องนี้มันจะเข้าฉายในโรงตรุษจีนปีหน้า ส่วนจะมาไทยตอนไหนอันนี้ไม่แน่ใจ ถ้ามีข่าวยืนยันเนี่ยก็จะมาแจ้งอีกทีละกัน ปิดท้ายขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ